นายประทีป ประทีปยุวพัฒน์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ ตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 บทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 1. ผู้บริหารโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ ปีการศึกษา 2562 ข้อมูลณวันที่ 10 มิถุนายน 2562 มีนักเรียนจำนวน 1,873 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดจำนวน 115 คน 2. ประธานเครือข่ายสถานศึกษาศรีเวียงชัย 3. อุปนายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอลี้ 4. คณะกรรมการลูกเสือเขตพื้นที่ 5. คณะกรรมการบริหารอัตรากำลังเขตพื้นที่ 6. คณะกรรมการจัดสรรงบประมาณค่าที่ดินสิ่งก่อสร้างเขตพื้นที่ 7. คณะกรรมการกลั่นกรองการย้ายข้าราชการครู 8. คณะกรรมการพิจารณาจัดสรรเม็ดเงินเลื่อนเงินเดือน และ 9. คณะทำงานโรงเรียนคุณธรรมของสพฐ.รูปแบบการบริหารจัดการที่ประสบความสำเร็จ ใช้รูปแบบประถมโมเดล เนื่องจากทำหน้าที่เป็นผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษามาโดยตลอด P เท่ากับ Plan คือการวางแผน หมายถึงผู้บริหารได้มีการวางแผนงานการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ R เท่ากับ Recheck คือการตรวจสอบ หมายถึงผู้บริหารได้มีการจัดทำแผนการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาครบภารกิจหลัก 4 ด้าน คือ ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารทั่วไป และการนำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง A เท่ากับ Action คือ ปรับปรุง หมายถึง ปรับปรุงแก้ไขส่วนที่มีปัญหาหรือข้อบกพร่องจากการดำเนินงาน แล้วกลับมาวิเคราะห์ปัญหา และตรวจสอบสาเหตุความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ประเมินเพื่อพัฒนาแผนการ และแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น T เท่ากับทีม คือทีม หมายถึง ผู้บริหารได้มีการสร้างทีมงานให้มีศักยภาพเพื่อการทำงานระบบทีมหรือทีมเวิร์กที่มีประสิทธิภาพ การทำงานแบบร่วมแรงร่วมใจกันในระบบทีม O เท่ากับ Open คือเปิด หมายถึง ผู้บริหารได้เปิดให้โอกาส มีการบริหารงานแบบเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมบริหารงานแบบบวร บริหารงานแบบบ้าน วัด และโรงเรียน หรือหน่วยงาน เครือข่ายของโรงเรียน M เท่ากับ Man คือคน หมายถึง ผู้บริหารมีการบริหารงานแบบใช้คนให้ถูกกับงาน เหมาะสมกับงาน สนับสนุนให้บุคลากรพัฒนาตนเองตลอดเวลา และได้สร้างขวัญกำลังใจในการทำงานให้กับบุคลากรในโรงเรียนทุกคน ผลงานดีเด่นในรอบปี ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2562 ถึง 31 มีนาคม 2563 เป็นผลงานระดับประเทศทั้งของโรงเรียน นักเรียน ครู และผู้บริหารโรงเรียน ที่ประสบผลสำเร็จดังนี้ 1. ได้รับโล่โรงเรียนดีไม่มีอบายมุขระดับประเทศ ปีพุทธศักราช 2562 2. นักเรียนชนะเลิศการแข่งขันทักษะวิชาการงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา 2562 เป็นแชมป์สมัยที่ 4 ของจังหวัดลำพูน 3. ครูในโรงเรียนได้รับเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุขประจำปี 2562 และ 4. ได้รับรางวัลคุรุสดุดีประเภทผู้บริหารสถานศึกษาประจำปี 2562